สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ โกอินเตอร์ที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์ เปิดโลกทัศน์ของน้องอุ๋งอิ๋งอย่างยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นประสบการณ์ชีวิต สำหรับศิลปินรากหญ้าของเราเนาะ ไปพบปะผู้คนไปพบปะ เอฟ ซี ต่างแดนนะครับ พี่น้องชาวไทยที่ทำงานกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างมากเลยนะครับ ได้สร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้แก่บรรดา เอฟ ซี ต่างๆพี่น้องชาวไทย ที่ทำงานต่างประเทศนะครับ เมื่อคืนนี้ที่ร้านมุมปาก เรียกได้ว่าร้านแทบแตกเลยก็ว่าได้นะครับแทบไม่มีที่ยืนเลยอะแน่นขนาดเอียดเลยนะครับ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ มินิคอนเสิร์ต สามคืนสามร้านนะครับคนแน่นร้าน ทุกร้านเลยนะครับสามคืนวันนี้ แฟนเพลง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ได้ชื่นชมความน่ารักนะครับ และมีความสุขที่ได้มาพบปะกับน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ละท่านแต่ละคนนี่ เข้ามาชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะครับกระแสน้องอุ๋งอิ๋งยังแรงยังปังไม่หยุดนะครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยจากแววตาของบรรดา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับแต่ละท่านที่เข้ามาสัมผัสน้องอุ๋งอิ๋งมาพูดคุยมาพบปะ มีแต่รอยยิ้มนะครับมีแต่ความสุขชื่นมื่นนะครับ นี่แหละครับศิลปินรากหญ้าศิลปิน ที่มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆให้การต้อนรับให้ความรักความเอ็นดูนะครับ นับว่าพ่อโจได้พาชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งโลดเล่น ขยายฐาน เอฟ ซี ไปยังต่างประเทศนะครับผมยังเชื่อว่า ในอนาคตนะครับจะต้องมีประเทศที่สองประเทศที่สามและสี่ห้าต่อต่อไปนะครับที่พ่อโจจะได้พานำพาน้องอุ๋งอิ๋ง ไปเปิดโลกทัศน์ไปหาประสบการณ์ต่างประเทศ ไปพบปะ เอฟ ซี ต่างประเทศหลายๆครั้งนะครับในอนาคตนี้ต้องมีแน่นอนเลยนะครับสำหรับบอสโจ ซี อี โอ ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ ที่มอบความรักความเอ็นดูให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ การมาทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับได้ สร้างความประทับใจให้กับบรรดา เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะครับ จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดี โดยเฉพาะพ่อเอกนะครับได้มอบความรักความเมตตากับลูกสาวคนนี้นะครับ เป็นทุกอย่างให้ลูกแล้วนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจแม่นุชได้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยพี่ออมแอมเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งออมแอม ก็ได้ดูแลอุ๋งอิ๋งตลอดนะครับการมาทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ สร้างความสนุกสนานสร้างความเพลิดเพลินให้แก่บรรดา เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับก็ได้ความเพลิดเพลินได้ความสนุกสนานได้ประสบการณ์ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้มาเยือน มาเปิดมินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเลยนะครับต่างก็ได้เก็บดอกเห็ดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับทุกคนทุกคนก็ได้มาลัยน้ำใจจากบรรดา เอฟ ซี ที่มอบให้นะครับได้มากได้น้อยก็ตาม อัธยาศัยเนาะ และที่สำคัญเลยสร้างความประทับใจให้แก่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วนะครับร่วม ยี่สิบ ปีแล้วเนาะไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลยพอรู้ข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาทำการแสดง ที่นี่นะครับก็ได้ออกมาพบปะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดนะครับ มันก็เป็นสร้างปรากฏการณ์สร้างความมหัศจรรย์นะครับให้กับแม่ เอฟ ซี ท่านนั้นนะครับที่ได้ออกมา มาชมมาดูมาพบปะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋ง ความปังความดังในต่างแดนนะครับแต่ที่บ้านที่เมืองไทยก็ใช่ย่อยนะครับ รายการติดสิบเดย์ ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ปังมากๆเลยนะครับ สร้างกระแส ที่มาแรงนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋ง ในขณะที่ลูกสาวเพลิดเพลิน ในการทำงานที่ญี่ปุ่นเนาะก็ มีผู้เฒ่านะครับพ่อยุทธ คิดถึงลูกสาวนะครับก็ยังคง ห่วงใยลูกสาวนะครับที่ไป ต่างแดนหลายวันเนาะไปเก็บเห็ดนะครับไปทำงาน เราไปฟังว่าพ่อยุทธพูดถึงลูกสาวยังไงนะครับไปรับฟังกันเลยครับ
ส่วนลูกสาวกับพ่อโจ กับแม่นุช
ญี่ปุ่นตัวเห็นเพิ่นไปเที่ยวหันเที่ยวนี่
โกอินเตอร์โอ้ยเพิ่นไปเบิ่งคลิปเพิ่นก็ดีใจนำอยู่เด้
อิจฉาอยู่เดะ
อิจฉาบ่เฒ่าอิจฉาลูกสาวอะ
อิจฉา แม่นแต่ว่าคันว่าชวนไปว่าฮือ อยู่ไกลบ่
พอหยุดก็ไปยากอยู่ดอกพี่น้องภาระหลายภารกิจหลาย
หนีไกลบ้านบ่ได้
อืม โอ้เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยวไสแหน่บ่
หนีไกลบ้านบ่ได้
หลายหม้องหลายบ่อนพ่อโจแม่นุชพาไปเนาะ
แม่น กลางคืนก็ ไปหม้องหนึ่งกลางเว็นก็ไปหม้องหนึ่งอาสมว่าไปเที่ยวล่ะอะพาครอบพาครัวพาลูกพาเต้า
อืม เที่ยวให้มันสนุก ให้มีความสุข
พาลูกพาเต้าไปหาเที่ยวตัว
อืม
ซ้ำไปได้
ซ้ำไปได้ซ้ำ เฮาหาได้เนาะ
เนี่ยถ้าพ่อยุทธก็ไม่ติ้งกับที่พุ่นละอายุเจ็ดสิบกว่าพุ่นละ
สิเว้า
นี่คันมีชีวิตรอด
เอา
ที่ไปไป
ชื่อวางสันเถาะ
เปื้อตรงเท่าฟ้าฝนไง
อยู่กันอยู่ไปดูแลกันไปละ
เออ มื้อนี้ก็ให้กำลังใจวงลำเพลินโซ่มื้อนี้
มันออกงานมื้อนี้
มื้อแรก มื้อแรกมื้อแรก เป็นยังไงบ่